ใครที่อยากจะปรารถนาที่จะมีหัวใจของพระโพธิสัตว์เนี่ยต้องท่องคำนี้ไว้เราจะเสียสละโดยการกั้นความสุขของตนเองได้ แล้วก็ออกไปแบกทุกข์ไปทำหน้าที่ที่ถูกต้องไปทำหน้าที่ที่ เป็นกุศลไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นให้สำเร็จตามที่เราเนี่ยมีหน้าที่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือหน้าที่ที่เราจะเดินตามรอยบาทพระศาสดาแล้วก็ช่วยให้คนอื่นเนี่ยเดินตามรอยบาทพระศาสดาจนถึงที่สุดแห่งทุกข์ ใช่ไหมอันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่อาตมาก็เลยเกิดแรงบันดาลใจนี้ นะแล้วก็เลยกลายเป็นบทเพลงขึ้นมาบทหนึ่งอยากรู้ไหมว่าบทเพลงนี้ มีชื่อว่า แบกทุกข์เพื่อเธอ นะเพลงนี้เหมาะมากสำหรับตอนนี้นะถ้าเกิดเป็นทางโลกเนี่ยก็เหมาะมากกับชาวสาธารณสุขที่จะต่อสู้ในการที่จะทำให้ชาวไทยเนี่ยปลอดภัยจากโควิด เหนื่อยนะตอนนี้นักรบหรือทหารกล้าของประชาชนของคนไทยตอนนี้ไม่ใช่ทหารหรอกแต่เป็นเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลชาวสาธารณสุขเนี่ยที่กำลังรบกันอยู่นะ นักรบชุดขาวก็เลยบอกว่างั้นเพลงนี้น่าจะให้เขาทั้งหลายท่านทั้งหลายนั้นเนี่ย มีแรงบันดาลใจในการที่จะ มีหัวใจที่มีแต่ความกรุณาแล้วเขาทั้งหลายนั้นจะทำงานด้วยกุศลใช่ไหมถ้าเกิดเขาทำงานแล้วก็มีแต่บ่นแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันทำไปด้วยหน้าที่ที่แบบมันจำยอมเพราะว่ามันเหตุการณ์บังคับเนี่ยเขาจะไม่ได้กุศลเลยแต่วิกฤตอันเนี้ยจะทำให้ชาวสาธารณสุขเนี่ยทุกๆคนเนี่ยได้บำเพ็ญบารมีได้บุญใหญ่มหาศาล นะก็เลยบอกว่าเนี่ยจะต้อง มอบเพลงนี้ให้กับ ชาวสาธารณสุข
ต้องทนต้องทุกข์เพียงใด แต่ใจมันคงศรัทธา เหนื่อยกายแทบวายชีวาฟันฝ่าเพื่อทุกชน จะทุกข์จะทนเพื่อใครถ้าไม่ใช่เพื่อเธอ จะนานเพียงใดขอให้เธอปลอดภัย แบกทุกทุกครั้งไปสิ่งใดไม่เคยขวางกัน ผูกใจว่าสักวันเธอคงปลอดภัย สุขใจที่ได้ช่วยเธอแต่เธอไม่ต้องเห็นใจ ฉันทำด้วยใจ ที่มีศรัทธา จะทุกข์จะทนเพื่อใครถ้าไม่ใช่เพื่อเธอ จะนานเพียงใดขอให้เธอปลอดภัย แบกทุกข์ทุกครั้งไปสิ่งใดไม่เคยขวางกัน ผูกใจ ว่าสักวันเธอคงปลอดภัย สุขใจที่ได้ช่วยเธอแต่เธอไม่ต้องเห็นใจ ฉันทำด้วยใจ ที่มีศรัทธา ฉันได้รู้แล้วเธอต้องรู้ฉันนั้นพ้นแล้วเธอเช่นกันฉันข้ามมาแล้วเธอข้ามมาจนข้ามสู่ฝั่งนั้นด้วยกัน ฉันได้รู้แล้วเธอต้องรู้ฉันนั้นพ้นแล้วเธอเช่นกันฉันข้ามมาแล้วเธอข้ามมาจนข้ามสู่ฝั่งนั้นอันปลอดภัย